អូហើយចាំខាំមិនទេមិនទេមកវិញដៅមួយទៀតមួយទៀត
หลังเหตุการณ์ที่กองกำลังฝ่ายไทยครับได้เคลื่อนกำลังลุกเข้าไปยังพื้นที่บ้านบึงตากวนอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วและสามารถเข้ายึดพื้นที่บริเวณบึงตะกวนของกัมพูชาพร้อมทั้งได้ปักธงชาติไทยและวางรั้วลวดหนามเพื่อกำหนดแนวป้องกันก่อนจะถอนตัวออกมาในเวลาต่อมาล่าสุดครับมีรายงานเมื่อวานที่ผ่านมาครับได้มีกองกำลังทหารกัมพูชาลอบกลับเข้ามาในพื้นที่บ้านบึงตะกวนอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วที่ถูกกองทัพไทยเข้าควบคุมไว้ได้ตั้งแต่เมื่อวานนี้และยังดึงธงชาติไทยออกเพื่อเปลี่ยนเป็นธงชาติของกัมพูชา นอกจากนั้นครับยังได้มีการรื้อลวดหนามหีบเพลงของไทยออกจากแนวกั้นที่ทหารไทยได้วางไว้ก่อนถ่ายคลิปเผยแพร่ในโลกออนไลน์
អូហើយចាំខាំទូឡាវានោះអូមែនទេមែនទេមែនទេមកវិញដៅមួយទៀតមួយទៀតថតទៅនេះថតវីដេអូ
ขณะที่ด้านแหล่งข่าวด้านความมั่นคงในพื้นที่ครับได้ออกมาระบุว่าขณะนี้ครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยอยู่ระหว่างจัดกำลังเพื่อเตรียมตอบโต้และป้องกันการลุกคืบเพิ่มเติมขณะที่สถานการณ์บริเวณแนวชายแดนยังคงมีเสียงปะทะกันอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะบริเวณแนวป่าแต่ยังไม่มีรายงานความสูญเสียของทั้งสองฝ่ายอย่างไรก็ตามครับหน่วยเฉพาะกิจในพื้นที่ได้เพิ่มเติมมาตรการรักษาความปลอดภัยและเฝ้าระวังตลอด 24 ชั่วโมงโดยหลายครั้งที่ผ่านมาครับไทยต้องสูญเสียพื้นที่ให้กับเขมรแทรกเข้ามายึดครองซ้ำแล้วซ้ำเล่าสาเหตุสำคัญคือหลังจากที่ไทยเราครับได้ผลักดันกำลังเขมรออกไปได้แต่กลับไม่มีการจัดกำลังประจำพื้นที่อย่างต่อเนื่องเช่นกรณีบ้านเปรจันและหมู่บ้านโชคชัยหรือบ้านหนองจานซึ่งอยู่ตรงข้ามกับบ้านหนองยาแก้วและบ้านหนองจานของไทยแม้กองทัพภาคที่1ครับจะระดมทำลายสิ่งปลูกสร้างที่ลุกล้ำอธิปไตยไทยจนหมดสิ้นแต่เมื่อไรที่พื้นที่ดังกล่าวถูกปล่อยวางไม่ต้องสงสัยเลยว่าไม่นานครับเขมรก็จะกลับเข้ามาตั้งถิ่นฐานอีกครั้งเหมือนทุกคราไป
នេះភូមិជោគជ័យភូមិជោគជ័យនេះគេផ្លោងទៅនេះឯងនេះថ្ងៃនេះចុះមកមើលថាភូមិជោគជ័យទៅពេលគេផ្លោងទៅមុខមាត់មិនឥឡូវឃើញว่าផ្ទះប្រជាពលរដ្ឋខ្ទេចអស់លីងគ្រប់ផ្ទះនេះផ្ទះណាគេខ្លះនេះនេះសម្រាប់ផ្ទះអ្នកខ្ទេចនេះផ្ទះបងអេមួយខ្ទេចវល់ជាងគេនេះខ្ទេចវល់គាត់ពីផ្ទះបងអេមកនេះផ្ទះតក្លែងក៏ខ្ទេចត្បូនតិចដែរហើយផ្ទះរឿងខ្ទេចជាងគេលើទៅឆែកឡើយហើយនឹងផ្ទះនេះទៀតផ្ទះនេះនឹងផ្ទះថៃផ្លោងយកតែផ្ទះថ្មីថ្មីទេអ្នកខ្ទេចហើយតែផ្ទះអ្នកធំធំអ្នកមានអីខ្ទេចអស់ហើយផ្ទះអំផាតក៏ខ្ទេចដែរនេះផ្ទះអូផ្ទះវល់វិញនេះតែផ្ទះអ្នកខ្ទេចហើយពួកអាដោនថៃភូមិនេះវាផ្លោងយកតែផ្ទះអ្នកមាននេះពួកឯងអាផ្ទះណាថ្មីថ្មីផ្លោងវត្តក៏ខ្ទេចដែរវត្តតែមិនបានចូលទៅទេខ្លាចត្រូវគ្រាប់ផ្លោងមកយកអីវ៉ាន់ច្រើនដែរអីចឹង
ไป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 
ตรวจการหน่อยตรวจการหน่อยตรวจการหน่อย ตรวจการข้างบนเดี๋ยวพี่จะถ่าย หน้าต่างยังยิงกดอยู่ครับ ยิงเบาบางยิงเบาบาง พัง ปืนใหญ่ยิงวงเวียนนะวิ124นี้
เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วน คงไว้ได้มวล ด้วยล้วน ไทย รักสมัคร ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาด เอกราชจะไม่ให้ใครรุกขี สละเลือดทุกหยาดชาติ เริ่มประเทศไทยด้วยชัยโย
អូហើយចាំកាត់ អូឡើងទៀតអូមែនទេមែនទេមែនទេមកមែនតើមួយទៀតមួយទៀតថតទៅមេថតវីដេអូ
ฉลองครบรอบ 5 ปี Top News
เพื่อตอบแทนน้ำใจแฟนข่าว เชิญทุกท่านนะคะมาร่วมเป็น Top Fan Top Member เพื่อสนับสนุนให้เราได้นำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปค่ะ
สมัครสมาชิก Top Fan Top Member เพียงปีละ 5,000 บาท รับกระเป๋าเดินทางและ Member Card พร้อมรับสิทธิประโยชน์ระดับท็อปตลอดปี 2569 ส่วนลด 20% สินค้า Top News ส่วนลด 10% ทัวร์กับ Top News ลุ้นจับรางวัล 6 ครั้งต่อปี
ลุ้นรับทองคำแท่ง 128 รางวัล
และ voucher ทัวร์ 120 รางวัล
รวมมูลค่ากว่า 5 ล้านบาท
สอบถามข้อมูลโทร 02-481-5677 หรือ Line @TopShopping พิเศษโปรโมชั่นซื้อ member ทุก 2 ใบ รับส่วนลด 10%